สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยพามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ ต้นไม้อื่นเนาะอันนี้คือไม้ด่างชนิดหนึ่งเนาะคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นพลูใช่ไหมถูกต้องครับ ต้นพลู แต่ไม่ไม่ใช่พลูธรรมดาเด้เออบ่แม่นเป็นพลูแบบ พลูด่างธรรมดาแต่เป็น พลูราชินีหินอ่อน ปาทิโทนี่นี่เห็นบ่นี่ ใบของลาวลายของลาวนี่ เหมือนหินอ่อนเลยเด้นี่นี่นี่พลูด่าง ราชินีหินอ่อนมีความละเอียดละอ่อน นิดนิดนะอ่า ถ้าพลูด่างก็จะเป็นเหลืองๆ สลับเขียวนะอันนี้เป็นพลูคล้ายๆพลูไอ หินอ่อนอ่ะพลูราชินีหินอ่อนมีคนตั้งชื่อไว้แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เป็นไม้มงคลไหมฟังแต่ชื่อ ราชินีเห็นไหมนะ เป็น อะไรเขาเรียกว่าสุดยอด ของราชินีก็ต้องคู่กับราชาเห็นบ่เป็นมงคลบ่บัดนี้เออชัดแจ้งหรือยัง <laughs> ประการต่อมา เป็นต้นไม้ประดับสวยงามเห็นไหมนี่นี่นี่ เอาไปปลูกไว้อยู่ใส่ก็สิสวยงามอยู่หันนะพลูราชินีหินอ่อน นัก ปลูกต้นไม้นี่ต้องมีนะถ้าคนที่ปลูกต้นไม้ปลูกปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้สวยงามไม้มงคลนี่ต้องมีราชินีหินอ่อนอยู่กระถางใดกระถางหนึ่งนะอยู่ในสวนนั้นเหมือนเช่นของคุณตาวิถีไทยนี่แหละนะเออ นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศป่าที่โทแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย เออเฮาเบิ่งด้วยสายตาคือบ่ฮู้จักว่าเขาฟอกอากาศหรือบ่ฟอกอากาศเนาะ เพราะว่าหยังเพราะว่าเท่าที่เฮาเรียนมาใน วิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะ ต้นไม้ใบหญ้า ทุกชนิดทุกประเภทเนาะกะสิคลายออกซิเจนออกในเวลากลางวันอืม ส่วนในเวลากลางคืนกะสิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนาะ อ่าคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพราะฉะนั้นเวลากลางวันนี่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆกับมวลพฤกษานานาพันธุ์มันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่รู้สึกสดชื่นเพราะ เขาคลายออกซิเจนออกนะออกซิเจนก็คือก๊าซที่ร่างกายเราต้องการนะร่างกายเราต้องการอืม ปฏิโทคุณตาวิถีไทย อ่าเดี๋ยวสีหามาปลูกจะกระถางนึงเพิ่นว่า และลำดับต่อมาพลูราชินีหินอ่อนนี่ยังเป็นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่าน เอาต้นพลูราชินีหินอ่อนอันนี้ยกเข้ามาในห้องเรียนนะในชั่วโมงศิลปะศึกษา วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีต้นพลูราชินีหินอ่อนเอาเอากระดาษดินสอขึ้นมาว่าสันเด็กน้อยมักขนาดวิชานี่ สิบขาดเลยนะสิบขาด เวลาเช็คชื่อนี่มาครับมาค่ะมาครับมาค่ะ อืมเพราะเป็นวิชาที่ชอบ แล้ววิชาอื่นๆล่ะคุณตาวิถีไทย เอาไปบูรณาการในการเรียนการสอนได้ไหมได้ อย่างเช่น วิชาการงานพื้นฐานอาชีพ คุณครูก็สิยกเอาต้น พลูราชินีหินอ่อนอันนี้เข้ามาแล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ครูจะพาพวกเธอปลูก ต้นพลูราชินีหินอ่อนเราจะมาแยกกันนะ การงานพื้นฐานอาชีพแล้วถ้ามันเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นโตขึ้นขยายจำนวนมากขึ้นนะ พวกเธอก็จะได้เอาไปขายเห็นไหมเป็นอาชีพไหมต่อไปนะเป็นอาชีพนักเรียนบางคน เรียนจบจากประถม กลับไปบ้านไปปลูกต้นไม้ให้พ่อแม่ซื้อต้นไม้ที่คุณครูเอามาสอนเอามาปลูกแล้วต่อมาเขาก็เจริญเติบโต จำนวนเพิ่มจำนวนมากขึ้นเด็กๆก็มีการขยายต้นไม้ออก เวลามีเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านมาเยี่ยมบ้าน เราก็ขายเห็นไหมเนี่ยเป็นการสร้างเป็นอาชีพเสริมก็ว่าได้นั่น แล้ววิชาอื่นๆอีกล่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ได้ไหมได้วิทยาศาสตร์เราก็มาให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของ พลูราชินีหินอ่อน นะ ว่าใบมีหน้าที่อะไร ก้านนี่ก้านใบมีหน้าที่อะไรลำเลียงอาหารลำต้นรากเห็นไหมนี่ อ่าเป็นต้นไม้ใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยวเห็นไหมสอนนักเรียน วิธีการสังเกตว่าตัวไหนเป็นใบตัวไหนเป็นก้านตัวไหนเป็นลำต้นตัวไหนเป็นรากนะ นี่เรียกวิทยาศาสตร์แล้วก็มาดูการเจริญเติบโตของเขา สังเกต โอ้ได้หลายวิชาอยู่วิชาภาษาได้ไหมได้ก็ให้นักเรียนคัดลอกคำว่า พลูราชินีหินอ่อนหรือเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเรียนคณิตศาสตร์ล่ะได้ไหมคณิตศาสตร์ก็ได้นะนับจำนวนใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอานักเรียนนับสิ อ่านักเรียนนับได้กี่ใบถัดจากนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบวกสิบเป็นเท่าไหร่เห็นบ่ นี่ บูรณาการการเรียนเป็นภาษาอังกฤษอืมปัทิโทเรียนได้หลายวิชาขนาดเนาะคุณตาวิถีไทยได้หลายวิชา <laughs> เออ ในระดับมหาลัย ต้องพูดถึงการศึกษาในเรื่องของการศึก ค้นคว้าการวิจัยการรวบรวมข้อมูลนะรวบรวมข้อมูลออกมาแล้วก็เอามาวิเคราะห์เบิ่งว่าตัวนี้จริงไม่จริงตัวนี้จริงไม่จริงอ่าเอามาเรียบเรียงเป็นเป็นบทเป็นตอน ว่าบทแรกว่าด้วยชื่อความหมายนะ ทำไมถึงชื่อพลูราชินีหินอ่อน มีข้อสังเกตอะไรบ้างทำไมคนถึงตั้งชื่อว่าพลูราชินีหินอ่อนแล้วเป็นภาษาอังกฤษ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนนะ คำว่าต้นไม้พื้นถิ่นนี่ก็คือว่าเป็นต้นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติโดยที่บ่ได้มีคนไปปลูกนะและก็มีจำนวนมากสามารถอยู่ได้ใน ห้วยหนองคลองบึงขึ้นกันเปรอะเปอะปะนะเต็มไปหมดเลยเหมือนต้นหญ้าขึ้นไปทั่ว นี่เขาเรียกต้นไม้พื้นถิ่นอ่าคือบรรยากาศเขาแบบนั้นชอบแบบนั้น บ่ต้องไปปลูกบ่ต้องมีคนไปรดน้ำพรวนดินเขาก็อยู่ได้นะ ปัทิโทขักขนาทีนี้เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนะให้พวกเธอนี่โหลดลงใน YouTube Instagram Facebook ไลน์ เพจ นะเพื่อที่จะให้คนที่อยากได้ข้อมูลอยากเรียนรู้เกี่ยวกับพลูราชินีหินอ่อนนี้หรืออยากได้ข้อมูลนี่ แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะโหลดไปดูข้อมูลได้เลยว่า แท้จริงแล้วพลูราชินีหินอ่อนเป็นแบบนี้นี่เองเห็นไหม แต่ถ้าหากว่ามีคนทักเข้ามาในกล่องบล็อก ในในกล่องแชท มีจำหน่ายไหมคะมีขายไหมคะอยากได้เอาไปปลูกพวกเธอก็ขายเลยนะมีขายครับมีจำหน่ายครับอยากรับเท่าไหร่เห็นไหม ก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้โอ้ บ่แม่นธรรมดาเนาะอันนี้อืม คุณยายลูกหลานมาเยี่ยมเฮือนเยี่ยมซาน คุณยายเพิ่นก็เอาต้นพลูราชินีหินอ่อนอันนี้ออกมายายก็ไม่มีอะไรจะให้พวกเธอที่มาเยี่ยมยายขอบใจลูกๆหลานๆมากๆนะ วันนี้ยายมีพลูราชินีหินอ่อนเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศแต่ถ้าหากว่าพวกเธอเลี้ยงไป นานๆวันเข้าขยายออกเยอะๆมันก็จะเป็นต้นไม้เศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ ให้กับพวกเธอว่าซั่นเออคุณยายเออ มีแต่ต้นอันนี้ละให้พวกเธอว่าซั่นอืม <laughs> เออ หรือถ้าหากว่าหลานๆคนไหนไม่อยากได้พลูราชินีหินอ่อนยายก็มีอยู่หลังบ้านเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นต้นออมเงินต้นออมชมพู แล้วก็ต้นนี่แหละอ่าพลับพลึงด่างก็มีคราแตงโมนี่สิบแสนหรือจะเป็นแก้วสารพัดนึก กวักพระพุทธเจ้าหลวงหรือจะเป็นว่านพญาว่านเปปเปอร์โรเมียยายมีเยอะจ้ะไปเลือกเอาแต่ยายให้คนละหนึ่งต้นนะจ๊ะว่าซั่น <laughs> ลูกหลานมักขนาดเลยนะคุณตาวิถีไทยนี่เข้าไปหลัง สวนของคุณยายก้อนหมู่เลยนะไปหาเลือกเอาโอ้ยายนี่มีต้นไม้เยอะแยะเลยอ่าพุละคุณตาไปหาเอาแถวสวนบ่อนพุละ สายทรงสายชนอยู่อ่าฮกหลงกวนอูปีกินนรีอยู่ทั้งผู้อ่าไปหาเอามาปลูกอันนี้ก็เอาคือกันอืมมามือใหม่เดี๋ยวมาเยี่ยมเรามือใหม่จึงเอาเพิ่นว่า <laughs> เออ เออหรือ บริษัทห้างร้านต่างๆจัดกิจกรรมจัดงานเนาะจัดงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือว่าอยากให้อ่าคือว่าตอบแทนลูกค้าวันเถาะไปส่งหนังสือเทียบเชิญไป กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วนะโฆษกพิธีกรออกมาประกาศอยู่หน้าเวทีฮัลโหล test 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 แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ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 มีเสียงเอ็กโคจักหน่อยได้ <laughs> เพิ่นลืมปิดไมค์ร้องเพลงนะ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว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  ขอเชิญ คุณลูกค้าที่รักรักรักมารับต้นพลูราชินีหินอ่อนอ่อนอ่อนเขาเริ่มต้นครับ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 ว่าสันโอ้ได้การอืม มามอบให้บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทเอาไปจัดสวนเอาไปปลูกเพื่อให้กับลูกค้าได้เห็นในการผ่อนคลายสร้างบรรยากาศ ฟอกอากาศเห็นบอกถ้าลูกค้าอยากได้ก็เอาให้เลยนี่ ท่านชอบใช่ไหม ในฐานะที่ท่านมาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์มาบ้านสวนรีสอร์ทของเรา เรามีต้นพลูราชินีหินอ่อนมอบให้คนละหนึ่งต้น สังเกตเบื้องใดคนใดที่บ่มักกับบ่บ่ให้นะ คือคนที่ชอบนี่เวลาเขาเห็นต้นมงต้นไม้อะไรนี่เขาสิเข้าไปเบิ่ง อย่างเช่น กวักพระพุทธเจ้าหลวงเอ่ยหรือสีผสมเอ่ยเข้าไปเบิ่งจักเล็กน้อยเนาะถ้าเขาแบบเออยืนเบิ่งสัก เป็นยังไงครับสวยไหมครับโอ้อยากได้แหละในใจ ถ้าเบิ่งนี่คืออยากได้เนาะ วันนี้เรามี อ่าพิเศษให้กับท่านครับ ฤาษีผสมหรือพลูราชินีหินอ่อนมาสันอ่าแนมนำเข่าเลยนะมอบให้คนละหนึ่งต้น สร้างความประทับใจ ปานเฮ็ด เอ็ม โอ ยู ไว้เลยเนาะมาเถอะนาเขาก็ที่มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์เราเหมือนเดิม มาบ้านสวนรีสอร์ทเราเหมือนเดิม มาใช้บริการสปาของเราเหมือนเดิมเห็นไหมเออมีการประทับใจแม้ว่าจะไม่ใช่เงินทองอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่า มันเป็นการสร้างความประทับใจเล็กๆนะ มีลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่า ตั้งแต่ผมไปพักบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทหรือไป โรงแรมหรือไปสปาเนี่ย ร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านแห่งบ่เคยได้จากเทื่อนะของที่ระลึกที่เป็นต้นไม้มงคลนี่มีบ่อนนี้บ่อนเดียวนี่แหละนะเออ ป่าทิโทครั้งต่อไปก็จะมาที่นี่อีกมาซานเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือพลูราชินีหินอ่อนไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณ ไม้ประดับสวยงามครับท่านผู้ชม